ผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับฟังรับชมทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม มาพบกันในตอนเย็นๆนะ ของวันที่ 22 นะแดดล่มลมตกพอดีนะครับผม คลิปนี้ก็มีชื่อว่า เลขเกิด เลขดับเกิดอยู่ที่เดียวกันนะ เลขดับเลขเกิดอยู่ในที่เดียวกันนะชมคลิปเดียวได้สองอย่างไปเลยนะ ดับหกห้องของปู่เยี่ยมกับดับหกห้องของปู่เทียนหลองนะ ไม่เหมือนกันนะเราเรียนมาจากสำนักเดียวกันของปู่เนาให้แต่ว่าจับได้คนละประเด็นนะ ก็เรียกได้ว่ามีชื่อว่า หนังสือก้อมต่างคนต่างมีก้อนขี้ซีก้อนน้อยก้อนใหญ่นะ FC ผู้รับชมนะก็บางคนนะ ก็ชมนะ ตั้งใจว่าชมต้องทำให้เป็นนะชมแล้วต้องเป็นนะ ชมแล้วทำเป็นด้วยทำได้ด้วยทำล่วงหน้าได้นะไม่ต้องรอแอดมินนี่บางคนตั้งเป้าอย่างนี้ บางคนชมก็เลื่อนผ่านนะมีข้อเลือกสองช้อยให้เลือกก็คือ ชอบกับไม่ชอบเท่านั้นเองนะ ชอบดูตัวเลขเท่านั้นเองนะ แต่มันก็ได้กันคนละรูปแบบนะ ได้ปัญญาคนละรูปแบบนะครับผมบางคนก็ชมแล้วปัญญาเกิดนะฮะ ทำสตังค์เข้ากระเป๋าเป็นล้านๆมีนะฮะมีโทรมาคุยจ้อแจ้กับผมเนี่ยหลายคน ชนิดที่ว่าถึงพริกถึงขิงกันนะฮะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะ การถ่ายทอด ให้ได้รับความรู้เสมอเสมือนกัน นะผมตั้งใจนะถ่ายทอดให้ได้เท่าๆกัน ไม่ปิดไม่บังนะ ความรู้เป็นสาธารณชนนะครับผมความอิ่มเป็นสาธารณะความหิวเป็นสาธารณะ ไม่ใช่ของใครไม่ใช่ของบุคคลเราเขา มันไม่ปราณีใครนะความอิ่มกับความหิวนะ หิวได้ทุกท้องอิ่มได้ทุกท้องความรู้เหมือนกัน รู้ได้ทุกมันสมอง แล้วก็รู้ไม่ได้เหมือนกันนะนี่เป็นคำคมนะตามชมกันเลยครับผม มาดูทุ่งนาป่าข้าวตอนเย็นๆนะ สวยงามขนาดไหน แดดล่มลมตกพอดีนะครับผม แดดล่มลมตกพอดีนะ อ่ะก่อนที่จะรับฟังเราก็มาดูคำเตือนกันซะก่อนนะครับผม เตือนกันว่ายังไงบ้าง คำเตือนคำเตือนคำเตือน ไม่เป็นไรเลื่อนเข้ามาได้เพจ สตูดิโอเนี่ยอัตโนมัตินะ เลื่อนไปเลื่อนมาได้ คำถามคำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะการคำนวณเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะในช่วงถามไถ่กัน ก็ว่าไปตามเรื่องใครได้รางวัลที่หนึ่งนะ471782ล่าง67นะครับผม เรามาดูว่า ตัวเลขนะฮะตำราเลขแทนกันนะอันนี้คงจำกันได้แล้ว1627 3849 50นะหมวดปกิณกะนะ หมวดเล็กๆน้อยๆนะเป็นตำราเลขแทนกันนะ อันนี้เป็นเลขของปู่เทียนหลองนะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังหน่อยนะ605มันออก50ยังไงนะเลข เส้นทางเดินของไอ้ สมมติว่าตรงนี้เป็นจอเรดาร์นะ เข็มนาฬิกาทำมุมนะ8.25 น.นะมันจะมาอย่างนี้นะ80 00 00นี่0นี่มันแน่ปู่เทียนหลองจะเล็งไว้ก่อนเลย0 3 0 8นะถ้า0ไม่มาก็มา2ถ้าพวกนี้ไม่มาก็แกก็อาจจะมา4นะฮะ ผลออก530เนี่ยถูกตามระเบียบนะฮะ ถูกตามระเบียบ ถ้า เลขล่างแกก็เอาทางนี้ขึ้นไปทางนี้แหละเอาทางนี้ลงมาทางนี้แหละมันออก62นะฮะนี่62 63 72 73 82 83ว่าไป เรามาดูทางนี้นะเส้นทางการบิน บินไปทางไหนนะ 8.25 น.ไปทางนี้แหละนะทางนี้ก็มาตรงไหนนะ นี่5นี่มันเอาเรื่องของมันอยู่แล้วนี่มันก็จะมา ไอ้5นี่ไม่มา57 58 59ไป53นะผลออก453เห็นไหม นี่สูตรเลขปู่เทียนหลองแกตั้งอย่างนี้นะไอ้3ตัวนี่มันมานะ ตรงนี้8ตั้งไว้ก่อนนะไปไหน ไปที่6 8.25 น.นะ ถ้า8นั้นไปที่6แล้วมา80ได้แกว่าไม่80แล้วมา81ไม่81ก็มา82นะ ก็เข้า82ตามระเบียบ ถ้าเป็นงวดนี้ปู่เทียนหลองจะเลงตัวไหนนะ แกก็จะเลงประมาณนี้นะ7 ไปเลยนะ 8.25 น7ไปหา5ถ้า7นั้นไปหา5 7มา9ก็ได้7มา0ก็ได้ หรือ7มาที่1นะFC แฟนช่องลองเม้นรัวๆมานะว่า สูตรปู่เทียนหลองเนี่ยจะเข้าที่ตัวไหนนะ ถ้า7นี่เป็นตัววิ่งอยู่แล้วนะวิ่ง7นะวิ่ง7นะจะมาที่ตัวไหนไป75หรือ79 70 71นะครับผม ไป6 นาทีแล้วเราก็มาดู เลข ที่เรียกชื่อว่า เลขดับเลขเกิดอยู่ในที่เดียวกันนะ เราใช้หลักหน่วยนี่มาทำนะเรามาดูเลข ดับก่อนนะชุดดับ3 4 5เนี่ยมันดับนะ เลขมา ถ้าถามว่า3 4 5ดับแล้วจะมาตัวไหนนะ มาตัวนี้นะ5 6 7 3 4 5กับ6 7 8นะมา ถ้ามันมา6 7 8แล้วมันจะไปที่ไหนนะ มันก็ไปที่9012นะครบ7ตัวพอดีนะ เรามาดูฝ่ายดับกันนะ7 นาทีแล้วเดี๋ยวจะไม่ทัน ดับของปู่เยี่ยมนะห้องที่1ก็3 4 5 6 6 7 8 9 9 0 1 2 3ห้องแล้วนะ ห้องที่4 2 3 4 5 5 6 7 8 8 9 0 1เอาอยู่นะไม่มี82สักแถวนะดับเอาอยู่นะเข้าคู่กันทั้ง4ตัวนี่ดับVS ของปู่เทียนหลองเรามาดูปู่เทียนหลองนะดับยังไง ปู่เทียนหลองแกก็จะเอาหลัก3นี่ตั้งเข้าไปเลยนะ ตัวแรกจะเหมือนกันนะ3 4 5 6 7 8 9 0ตัวที่2ไม่เหมือนกันนะ เดิน7เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 6ห้องพอดีนะ82ไม่มีนะเดี๋ยวผมจะชี้ว่ามันเกิดยังไง เรามาดูงวดต่อไปนะ782นะ เลขดับแล้วตัวไหนบ้างนะดับ782ตัวที่ไม่มาตามสูตรของเรา2 3 4นะ ขีดเส้นนะมาตัวไหนครับผม2 3 4มา5 6 7นะครับผม จะไปตัวไหนนะ ถ้ามาตัวนี้แล้วนะ มันก็จะไปที่8901นะฮะ ครบ7ตัวพอดีนะเรามาดู เลขดับนะของปู่เยี่ยมกับปู่เทียนหลองจะดับต่างกันยังไงเอาสีแดงเขียนนะจะไม่ให้ปนกัน ตั้ง2นะครับผม2 3 4 5 5 6 7 8 8 9 0 1 1 2 3 4 4 5 6 7อีกชุดหนึ่งนะ7 8 9 0นะอ้าวนี่6ห้องพอดีนะ ปู่เทียนหลองก็6ห้องนะดับ ก็ไล่จาก2ไปเหมือนกันนะ2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1อีกห้องหนึ่งนะ2 3 4 5นั่นครบแล้วนะ พอครบแล้วนะเราก็จะสามารถ จับได้ว่าจับประเด็นได้ว่า2 3 4 5เข้าคู่กันดับนะนี่ดับ6 7 8 9เข้าคู่กันดับ0 1 2 3เข้าดับ เข้าดับเข้าดับเข้าดับนะ ประมาณนี้นะแคปหน้าจอไว้นะไปเข้าคู่กันเองนะ ทั้งของปู่เยี่ยมแล้วก็ปู่เทียนหลองเข้าคู่กันลองดู บางคนก็ทำเป็นกันแล้วนะ ทำเป็นกันนะ จะมาจับให้ดูว่า เราจับกันยังไงนะ จับเลขที่มีชื่อว่า เลขเข้าคู่กันนะ เดี๋ยวขีดเส้นให้ซะหน่อย จับแต่ไม่ประกบนะจะจับให้ดูเฉยๆ ของปู่เทียนหลองนะ453ถ้าจับนะ เราเอาบรรทัดที่2กับบรรทัดที่3นี่เป็นเลขเกิดนะฮะ7 8 9 0 1 2 3 4นะ แล้วก็ ขีดเส้นลงอย่างนี้นะ เราก็จะได้ตัวเลขออกมานะ มาคัดเอาตรงนี้นะ78กับ12นะครับผม78กับ12นะ มาเขียนอย่างนี้78 12แล้วมันก็จะเข้าคู่กันนะ เพราะอะไรรู้ไหม6 7 8นี่มันเป็นเลขวิ่งนะเรายกลงมาเลย6 7 8ถ้าจะเอาตัวเต็มทั้งหมดก็ได้นะเอาบรรทัดนี้นะนี่5 6 7 8 9 0 1 2นี่ก็ลงตัวเหมือนกันนะ7812เหมือนกันนะ เอาจุดนี้ได้นะ เป็นเลขเกิดนะ สำหรับปู่เยี่ยมนะเราก็มาจับเอาจุดนี้นะ6 7 8 9แล้วก็9012ตรงนี้นะ นี่มุมนี้ นอกจากเป็นเลขดับแล้วมันยังเป็นเลขเกิดได้อีกนะเอามุมนี้นะฮะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เราก็ของปู่เทียนหลองก็มาเอามุมนี้นะ เอามุมไหนอีก เลขวิ่งมัน5 6 7นะฮะ5 6 7 4 5 6 7มุมนี้มุมนี้มุมนี้ มุมนี้นะ4 5 6 7เดี๋ยวเราไม่พอแล้วก็ต่อในคลิปที่2นะเดี๋ยวจะมั่วกัน เลขดับกับเลขเกิดนะชมเลขเกิดในตอนที่2นะเดี๋ยวจะทำให้ชม คลิปนี้ก็พอแล้วเอาเป็นเลขดับเพียงพอแล้วนะ เอาไปฝึกจับดับเองนะไปแล้วไป